เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ศบคพบป่วยใหม่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ราย รวมสะสม สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหก ราย เสียชีวิต หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ราย รักษาหายกลับบ้านแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ราย เหลือยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาล สามหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ราย สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยช่วงเช้าปิดตลาดดัชนีปรับตัวลดลง สิบหกจุดสามสี่ จุด แตะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหกจุดหกสี่ จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบสามจุดหกแปด ล้านบาท สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพลเอกประวิตรยังไม่ประเมินชุมนุมใหญ่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนมากน้อยเพียงใดขอชุมนุมสงบทำตามกฎหมายเมินสวติงนักการเมืองเพื่อผลประโยชน์บอกเสียงมากก็ชนะ สิบสามนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเสรีพิศุทธ์แจ้งความตำรวจปสเอาผิดร้อยเอกธรรมนัสคดีครอบครองเฮโรอีน สามจุดสอง กิโลกรัมไว้เพื่อจำหน่ายชี้คดีเหลืออายุความเพียง สอง ปี ล่าสุด สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเผย สิบสอง รุ่นพี่อุเทนถวายรับสารภาพร่วมกิจกรรมรับน้องเสียชีวิตตำรวจเตรียมปล่อยตัวหลังแจ้งข้อกล่าวหามั่นใจพยานหลักฐานชัดเจนเอาผิดได้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup